SiamParagon Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบห้า
ขอบคุณที่พี่พูดให้ครับขอบคุณครับ
พี่เขามาพูดไหม
ไม่ได้ครับ
เหมือนกัน
เอาวันนี้มาร่วมงาน
ยาวครับ
เออ
Bangkok International Fashion Week
ครับผม
คือวันนี้สมบทในในแบบ
ครั้งแรกเลยครับ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยเดินแฟชั่นโชว์มาก่อนครับ นี่ก็ขอบคุณทาง Issue ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสผมครั้งแรกในการเดินแฟชั่นโชว์
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
เราเราได้ไหมเราได้ไหมอารมณ์แบบ
ก
เรา
mood
็
สบาย เลย
and tone mood and tone
mood and tone เขาก็บอกให้ผมเดินเป็นผมไปเลยครับ แล้วก็ใส่แว่นตัวเองแล้วก็เดินไปนิ่งๆ
อ่า
ผมก็จะมีติดเก่งๆนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ครับ
เออ เดินเดินแบบวัยหนุ่มเหรอ
เดินแบบปกติเลยพี่
ต้อง act ไหมต้อง act ไหม
ถ้าเดินแบบวัยหนุ่มมันจะโยกเกินเลยเลยพี่
มีโพสไหมมีโพสท่าหยุดโพสท่าไหม
หยุดแค่นี้ครับ
ลองหน่อยอยากอยากรู้ว่าอยากรู้ว่าตอนเดินแบบอารมณ์แบบไหนลอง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 ให้
อ๋อ
ผมผมดูมาเยอะคลิปอ่ะ
อ่า
เออ
เขาบอกให้มองไปข้างหน้าโฟกัสหัวคนข้างหน้าไว้ครับ
เออแล้ว
แค่นั้นเลยครับ
แล้วเห็นอะไรบ้าง
เห็นท้ายทอยครับ
<laughs>
กับไฟครับ
เออ
ชอบไหมพอมันได้แบบสัมผัส
ก็ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ดีครับ
เอาดีทางนี้เลยไหมคะ
อ๋อเป็นปากปลายดีกว่าครับ แล้วแต่ใครจะให้โอกาสครับ
อ๋อ
อ๋อแบบ
ล่าสุดวัยหนุ่มดังไกลถึงญี่ปุ่นเพราะว่านาราเขาเอาวัยหนุ่มไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นได้ดูคลิปไหม
อ๋อ
เห็นแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคน
เออ
เออ
อ๋อ
เราเจอเราเจอเราเจอนาราในนั้นมะ
เห็นแบบแบบมวบมับกันใหญ่เลย
แสดงว่าติดตามโพสต์เดียวกัน
เห็นอยู่ครับ
เออแล้วจริงๆนาราเขาได้ร่วมงานที่วัยหนุ่มหรือเปล่า
ไม่ได้ไปนะฮะ
อ้าวเหรอเขาไม่ได้มี
ใช่ครับ
stand-in หรือว่าเขาเป็น stand-in ใครไม่มีเหรอในเรื่อง
หรือแอบหลังห้องผมไม่เห็นนะครับ
เป็นไงบ้างดังขนาดนั้นขนาดคนญี่ปุ่นเขายังรู้สึกว่าอ๋อนี่คือวัยหนุ่ม
ยังเมา
เขาว้าวเขาว้าว
เหมือนเหมือนวัยหนุ่มน่าจะเคยไปฉายที่โอซาก้าฟิล์มครั้งหนึ่งครับ
อ๋อแต่จริงๆแปลว่าจริงๆแล้วคือทางญี่ปุ่นก็พอจะรู้จักเราแล้วแหละ
ถ้าทางโอซาก้าฟิล์มนะครับใช่ตอนนั้นไปกับนัทกิจจริตกับเอมครับ
อืมอันนี้ดังถึงโตเกียวเลย
มามาโตเกียวแล้วเหรอครับ
ใช่อยู่โตเกียวตอนนี้โตเกียวมากหมกหนักมาก
โอเค ขอบคุณนารามากนะครับที่พาหนังไทยให้ไกลถึงโตเกียว
อ่ะถามเรื่องเดินป่า
เอา เดินป่าคุณขา
ล่าสุด เป็นไงบ้างคุณทำมีมเยอะเหมือนกันนะคะ
สนุกดีครับ
ไป ไปทริปนี้คือมีมคุณออกมาเยอะคุณได้เห็นบ้างไหมคะ
เห็นอยู่ครับผม
มองไปตรงกลางค่ะ
ก็เห็นอยู่บ้างครับ ก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะไปแบบตัดตัดย้ำกันนะครับ
อะไรที่เราเห็นเยอะสุด
ก็เดินเล่นเกมอะไรพวกนี้แหละครับผมดูวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่จากคลิปนี้ออก
แล้วเป็นไงบ้าง
แต่จากคลิปนี้ออกไปมัน fever มากทั้งประชาชนแล้วก็ดารา
คนไปตามกันเยอะ
ไปเดินตามเราเยอะมาก
ครับ
ดูสายดาวเนี่ย
ดดีใจที่เหมือนเหมือนเป็นกระตานการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์หรอ
ใช่ เวลาเวลาเวลาผมไปอะครับ
น่าเปิดนะ
ผมจะคุยกับพี่ๆลูกหาบตั้งแต่ทริปเปโตรลอซูแล้วครับ
ค่ะ
อ่า
ป่าบ้านเราอ่ะมันเปิดบางที่เป็นเปิดเป็นฤดูใช่ไหมครับนั่นแปลว่าเวลาป่านั้นปิดอะครับลูกพี่ลูกหาบเขาก็จะไม่มีงานทำเขาก็จะรอฤดูที่แบบเปิดแล้วนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยเขา
อืม
อ่า
ก็จะต้องต่อแถวเข้าคิวเหมือนวินมอไซค์อย่างนี้เลยครับต้องเข้าคิวว่าใครจะได้เดินขึ้นลงเท่าไหร่เพื่อเป็นการหารายได้เพราะเป็นรายได้ที่แบบค่อนข้างเยอะสำหรับเขาอะไรเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
เออ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจในท้องถิ่นครับ
มันก็จะมีคนกลัวว่าแบบว่าพอคนไปเดินเยอะมันจะไปทำลายธรรมชาติไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอันนี้หนึ่งก็คือเป็นน่าจะเป็นจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวเองด้วยครับแล้วก็ตัวอุทยานเองอะครับเขาจะมีเขาจะมีเวลาเปิดปิดของอุทยานอยู่แล้วว่าป่านี้เปิดเมื่อไหร่ป่านี้ปิดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า เออ ถ้าเราจะไปมันเข้มงวดแค่ไหนพี่ท็อปแบบว่าต้องแบบอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยขยะเอาขึ้นไปได้ไหม
จริงๆ จริงๆอะครับถ้าเกิดผมไปที่ไม่ใช่อุทยานนะครับถ้าเป็นอุทยานอะจะมีที่ทิ้งขยะเป็นหลักเป็นแหล่งครับ
เออ อ่า
แล้วก็เอ่อคนที่ไปอะครับเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าใครไปตั้งแคมป์ตรงไหนอะครับเอาอะไรไปอะเอากลับมาด้วย
อืม
ครับผมห้ามห้ามทิ้งไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไปไม่ใช่อุทยานอะเราต้องเอาออกกลับมาทั้งหมด จริงๆอุทยานก็เหมือนกันทุกที่เลยครับว่าจะเป็นจะเป็นกฎห้ามเอาขยะ ทิ้งไว้อะครับเอาเข้าต้องเอาออกด้วย
อย่างพอคนไปเยอะเราด้วยความที่เราเป็นคนเดินป่าคิดว่า feel มันยังเหลืออยู่ไหมอะ
เหมือนเดิมไหมฟิลมันเหมือนเดิมไหมเออ
ธรรมชงธรรมชาติอะไรอย่างงี้
ผมว่ามันก็แบ่งๆกันนะครับเพราะว่าอย่าง
เป็นแบบคือยังไงลูก
เป็น
ผมเห็นแบ่ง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 กันดูครับ
อ๋อ
ผมเห็นล่าสุดที่ผมไปจูเลจอวาเลมาครับล่าสุดมีคนส่งมาให้ดูตรงจอวาเลที่ผมที่ผมเจอเจอ จุ๊บจู่อะครับ
อ่า
เจอผี
คนตอนตอนผมไปมีแค่กรุ๊ปเดียวตอนผมเห็นภาพล่าสุดทั้งลานมีแต่เต็นท์นะครับ
หลีก
น่าจะประมาณเจ็ดร้อยคนได้ครับ
แสดงว่าผีที่เราเจอรอบเต็นท์ไม่อยู่แล้ว
น่าจะโหสู้น่าจะหลอกไม่ทัน
อย่างพอคนไปเดินเยอะเรากังวลไหมด้วยความที่มันมีมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นด้วย
มิจฉาชีพนี่เป็นยังไงอะพี่
เหมือนว่า
มิจฉาชีพ
เจอเหมือน
เขาบอกว่าเวลาที่ไปไปแบบว่า
โจรไปโกง
เขาหลอกเขาหลอกหารายได้ระหว่างเดินเดินขึ้น
วางเต็นท์
อย่างเช่นอะไรบ้างพี่
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างบางทีแบบ
เรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจุดของขโมยของ
โอ้โห
เจอไหมเราเจอไหม
เคยเจอไหม
ผมยังไม่เคยเจอครับ
ใครใคร
ใคร
ใครอ่ะ
ใคร
ไม่รู้เลยครับ
เราไปอ่านเขาตอบกับเรา
นะครับ
เราเคยเจอไหม
ไม่เคยเจอพี่เพราะว่าผมไปกันเป็นกรุ๊ปด้วยครับ
อืม
แล้วก็กรุ๊ปผมค่อนข้างเยอะเวลาเดินไปอย่างเงี้ยมีไกด์ปิดหน้าปิดหลังอยู่แล้วครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงแต่ถ้าพี่พูดถึงความเสี่ยงมันก็เกิดได้นะเพราะว่าถ้าเป็นอุทยานเต็นท์มันไปกางทั่วๆเวลาออกไปดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ยครับของบางอย่างก็ต้องวางไว้ในเต็นท์ก็ถ้าไม่มีคนเฝ้าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
แต่ตั้งแต่ที่เราเดินป่ามาเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบ
ยังไม่เคยเจอครับใช่เพราะว่าผมมีวางกับดักไว้มีที่ตัวตัดขาสัตว์ไว้เออไม่ใช่หลอกหลอกหลอก
อ
ยอกยอก
นี่จะเดี๋ยวนะนี่ฉันจะเชื่อจริงเลยนะ
ไม่จริงไม่จริงครับพี่ไม่มีครับเพราะว่าผมมีคนดูแลเต็นท์ตลอด
อ่าเราวางแผนจะไปขึ้นไปอีกไหมฮะ
มีครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆครับ
กับใครครับ
ก็กับพวกแก๊งเฟยนี่แหละครับเดี๋ยวเฟยหน้าเฟยน่าจะรวมเพื่อนที่น่าจะเยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวทริปต่อไปอะครับเห็นบอกว่าน่าจะมาเกือบหมดใช่ครับ
อ่า โอ้ รถทัวร์
เหมือนแฟนๆก็บอกว่าอยากให้ชวนสาวๆไปอีกมันแบบสนุกดี
<laughs>
คราวนี้ต้องถามฝั่งฝั่งเขาแล้วว่าเขาจอยที่จะไปที่ไหนบ้างเพราะว่าคงไปโหดมากไม่ได้ไอ้ครั้งต่อไปอะครับเดี๋ยวรอเลยครับผมว่าน่าจะเกินสิบเอ็ดคน
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นแก๊งชายล้วนเหมือนเดิมเพราะว่าค่อนข้างไกลค่อนข้างเดินนานอยู่ครับ
แต่เรื่องสาวๆอ่ะเขามี feedback ไหมพอไปทริปมาแล้วเขามี feedback ไหมว่าแบบเฮ้ยมันดีหรือมันไม่ดียังไง
ทุกคน แฮปปี้ นะครับส่วนใหญ่ให้แบบแปดเต็มสิบ เก้าเต็มสิบ
เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงแบบให้เดิน เดินอย่างที่ไกลๆอ่ะ
ยากครับยากยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพครับฝากหน่อยครับไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันเป็นช่วง fever
อืม
เดินป่าแล้วใครจะไปเดินก็ไปเดินได้ อยากให้ตรวจสุขภาพตัวเองรู้ตัวเองด้วยครับว่าเราสุขภาพความแข็งแรงความฟิตอยู่แค่ไหน
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่เดินเพราะบางทีอะครับเราหายใจเร็วหายใจไม่ทันหรือหัวใจเต้นแรงเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรามีโรคประจำตัวไหมก็อันตรายเหมือนกันครับ
อย่างล่าสุดเนาะเรื่องสุขภาพมันมีแบบว่าคนออกมาแชร์ในโลกโซเชียลค่ะว่าไปเดินขึ้นป่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นโรคไข้รากสาด
ผมว่าผมผมก็ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องว่าไข้รากสาดมันมาจากอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใครป่าใครป่า มันยากไปเหรอ
แต่ ใช่มันยากผมแต่ว่าอย่างน้อยๆครับ ผมว่ามันคือหนึ่งในความเสี่ยง
อ่า
ของการที่เราเข้าป่าโดนยุงลายกัดก็เป็นมาลาเรียได้เป็นไข้เลือดออกได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
ผมว่าเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นไอ้พวก Soffell พวกอะไรก็ตามที่มันกันแมลงกัดอะครับอันเนี้ย
อยากอยากกันยุง
สำคัญเหมือนกันพวกพวกสเปรย์กันแมลงทั้งหลายอะครับสำคัญมาก
ท็อปยังมี ยังมีภูไหนที่ยังอยาก
อยากไปพิชิตอีกไหมฮะ
โหจริงๆอยากจะบอกว่าในประเทศไทยอะครับมีธรรมชาติมีป่าหลายป่ามากให้ให้ผมกล้าพูดเลยว่าผมว่าชีวิตนี้ผมอาจจะเที่ยวป่าไทยไม่หมดด้วยซ้ำ
อ่า
เยอะมากครับ
ลงทะเลบ้างได้ไหมฮะลงทะเล
ได้ครับจริงๆทะเลผมแนะนำกระบี่นะอันนี้ส่วนตัวนะครับกระบี่ได้ทั้ง feel ทะเลได้ทั้ง feel เดินป่ามีป่าสวยๆให้เดินด้วยผมเคยไปมา
แล้วเห็นแฟนๆเอาคลิปมาแชร์กันที่เราผ้าผ้าเช็ดหน้าไปพันตัวแต่พอไปกับสาวๆนี่แบบโชว์แผงอก
<laughs>
เออ
พี่คนเรามันมีหลายบุคลิก
แต่เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าเวลาคนไปเดินป่าเนี่ยถ้าไปคนถ้าไปถ้าไปโสดก็มักจะได้คู่กลับมาหรือถ้าเกิดว่าเป็นคู่กลับไปลงลงมาอาจจะต้องเลิกลากันไปก็ได้เลย
<laughs> ไม่น่าจริงหรอกครับ
ค่ะ
ไอ้ยิ่งไปคนเดียวแล้วได้คู่กลับมาเนี่ยก็ผมว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อย
เออ
ครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
อ่า
ความรักมันอยู่ทุกที่
เออ
จริงเหรอจริงเหรอ
เอ้ย
ใช่พี่มันอยู่ทุกที่นะครับพี่
เออ
แต่ทีนี้เราก็ชงหนัก
แล้วแล้ว
เดี๋ยววันนี้พี่เดินพารากอนสักห้ารอบ
ชงตัวเอง
อะไรนะฮะ
เขาไปเดินป่าค่ะ
เดี๋ยวเดินพารากอน
ไม่หมายถึงก็พี่เขาถามว่าคนที่ไปคนเดียวอาจจะได้แฟนกลับมาคนที่ไปเป็นคู่อาจจะเลิกกันไอ้ส่วนเลิกกันนะผมว่า ผมว่ามันเป็นการเห็นใจกันมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเวลาลำบากอะคุณใช้ชีวิตยังไง
แต่ก็เคยได้ยินแบบนี้ใช่ไหม
เคยได้ยินเคยได้ยินครับภูกระดึงอะไรเงี้ยก็เคยได้ยินครับ
อ่าท็อปครับสุดท้ายแล้วค่ะขอเทคนิคเดินป่าไงให้หล่อให้เท่ให้มีซิกแพค
ไอ้เฟียสเหมือน
เออ
ทำไมเอะอะมันร้อน
เดิมเออ
คน
ตลอดเลยอ่ะ
คนเขาแชร์เยอะมาก
ใช่
อืมย้ำเสมอนะครับเดินป่าไม่ได้ทำให้หุ่นดีนะครับออกกำลังกายนะครับพี่
อ่า
ออกกำลังกายกับคุมอาหารนะครับ
ไม่แต่เราเห็นตอนเดินป่าไง
ผมทำกระบวนการนั้นมาก่อนครับ
อันนี้บอกใคร
เออ
บอกใครมา
บอกใคร
ของใคร
ทุกท่านที่ผมเป็นห่วงนะครับ
อ่า
มัน
ใช่ทุกท่าน
บอกด้วย
อ้าว
มันมันเขินไหมเวลาแบบว่าเดินเสร็จมันร้อนๆถอดเสื้อกับเฟยอะไรอย่างเงี้ยพี่แมนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่
ผมสารภาพเลยนะครับที่ผมถอดเสื้อมีช็อตเดียวคือตรงหน้าผาที่ยืนแบบผมก็อาหน้าถอดเสื้ออยากได้เก็บวิวไว้แต่ตอนถอดเสื้อท่าท่าเต้นเวียดนามอ่ะพวกผมถอดเช็คทากกันครับ
อ่า
เพราะว่ามันเดินเลยจุดจะไปถึงทากแล้วเราต้องมาเช็คกันว่ามีทากอยู่ในตัวบ้างไหมอะไรครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่า
จริงๆพอเราถอดเสื้ออย่างนี้มีคนอยากให้เราเป็นไกด์พาเดินทัวร์ไหม
หลงดิครับพี่ ให้ผมพาเดินเป็นไกด์ผมหลงแน่นอน
เช็คภาพมันถอดแค่เสื้อเหรอคะ
ถอดหมดเลยครับพี่แต่ว่าแต่ว่า
เออเดี๋ยวอยากไปเดินละอยากไปเดินละ
ไม่ได้ตัดออน
เออ
อ่า
เออ
โอเค
พี่เฟยจะไปเมื่อไหร่นะคะพี่เฟยมีทริป
เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเฟยน่าจะไปกันแล้วเดี๋ยว
ฝากชวนได้ไหมคะ
ฝากไปเช็คข้างหน่อย
ไปด้วยนักข่าวไปได้หมดเลยนะคะ
มาจางมาจาง
ไปด้วยได้ไหมเพราะรถทัวร์นี่ใช่ไหมล่ะ
อยากไปเช็คภาพ
ไปเช็คไปเช็คท่ากันได้นะครับ
ได้ได้น้องเขาอยากไปยืนตรงหน้าผาที่ยืนถอดเสื้อแล้ว
อ๋อตรงหน้าตรงหน้าผาไม่ได้ถอดเสื้อนะครับตรงหน้าผาเฟยเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคค่ะ
เอาภาพนี้ค่ะภาพนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพนี้ค่ะพี่ทอมค่ะ
ไม่รู้
มือยังเข้าไปในจอ ไม่ใช่มือหนูมือยัง
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เพิ่งไปเพิ่งไปพี่เราใจเย็น
เดี๋ยวขอขอบคุณเจ้าที่กรมป่าไม้กับเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เราให้ความรู้ไงล่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่ชอบ
คะเราให้ความรู้
เงียบอย่างนี้เหรอเอามาไปเรื่องเรื่องกันนะ
เอาตรงนี้
ได้ได้ได้
อ่ะอีกรูปนึงอ่ะทำหน้าเหมือนวัยรุ่นค่ะเออ
คอนเทนต์ธรรมชาติคอนเทนต์ธรรมชาติ
หล่ออ่ะ